สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามากินข้าว กับไก่หุบบอนค่ะ นี่ค่ะ ไก่หุบบอนนะคะ เนื้อติดหนังเลยหนึบๆเลยค่ะ เจ้านี้อร่อยนะคะ วันนี้แม่สั่งเข้ามานะคะ ไม่ได้ทำเอง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริกขี้หนูนะคะ อันนี้จะเปรี้ยวๆเผ็ดๆ อร่อยมากค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะคะเหมือนข้าวมันไก่ มีผักแกล้มนะคะ แตงกวากับขิงดองของชอบเลยค่ะ อ่า แล้วก็มีข้าวมันนะคะ ข้าวมันข้าวขาวพร้อมเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็มีผลไม้เสริมนะคะ วิตามินซีนิดหน่อยนะคะ พอเป็นกระสาย <laughs> นี่ค่ะ น่ากินค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยเจ้านี้ขอบอกนะคะ มาค่ะ ลงมือกินกันเลย สวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะวันนี้กินข้าวกับไก่หุบบอนนะคะ กับข้าวมัน ข้าวขาวก็มีค่ะ ชิมน้ำจิ้มก่อน อื้อหือ แซ่บๆเลย กินแตง ใช้มือหยิบนะคะ กินที่ร้านไม่มีขิงดองนะคะ กินที่บ้านมีขิงดอง เพราะแม่จะซื้อไม้ติดบ้านประจำ วันนี้แดดร้อนเปรี้ยงเลยค่ะ ไม่มีฝนเลย เมื่อคืนนี้ <coughs> ฟ้าร้องเยอะมาก คิดว่าฝนจะตกหนัก ลงเม็ดมานิดหน่อยแล้วก็เงียบไป จนถึงเช้านี้ก็ไม่มีฝน มีแต่แดด ไก่หุบบอนเนี่ย <coughs> เอามาทำผัดกะเพราก็อร่อยนะคะ ทำต้มยำก็อร่อย ตัวไก่หุบบอนนะครับ อร่อยค่ะ กินกับขิงดองเข้ากัน คล้ายๆข้าวมันไก่ ขออนุญาตใช้มือนะคะ หยิบ เปิบด้วยมืออร่อย ข้าวมันเขาไม่มันมาก นิดหน่อย ติดหนังค่ะ หนังเขาจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะ คือไม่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 เหนียวแบบเคี้ยวไม่ออกอะไรอย่างนั้น เหนียวแต่แบบจะหนึบหนึบ แล้วก็อร่อย หนังไก่หุบบอน ถ้าเป็นเนื้อติดกระดูกจะแทะอร่อยมาก อืม อร่อย ขิงดอง อร่อยมาก ขิงดอง แม่ซื้อ แรกๆก็ซื้อเป็นถ้วย ถ้วยละสิบห้าบาท มันก็ มีไม่เยอะเท่าไหร่นะ พอเราเราค้นพบว่าเราชอบกินมันอร่อย <laughs> กินกับข้าวก็ก็ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เลยซื้อแบบแพ็คใหญ่มาเลย ถุงใหญ่มาเลย แช่ตู้เย็นไว้ได้นาน เป็นเดือนๆไม่เสียค่ะ ไม่ต้องทำเองให้เหนื่อย มาค่ะน้องเอ๋ น้องเอ๋ น้องอ้อม ทำกับข้าวให้เมียกิน บ่าวพร พี่ต๋อมนะคะ ยายกับหลานๆย่า ทุกๆคนนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ มากินข้าวด้วยกัน อร่อยมากค่ะ แม่ชอบกินกินไก่ติดกระดูกอะ มันได้แทะอร่อย นี่ค่ะ เริ่มเผ็ดแล้ว น้ำจิ้มเขาแซ่บ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยชัวร์ เดี๋ยวจะกินผลไม้ต่อค่ะ